ครับ ใครจะรู้ไหมว่านะครับ ไอ้มาริโอ ที่กันเรียกว่าสังฆราช หมวกสังฆราช นี่แหละครับ เป็นไม้ที่ผมทึ่งอีกตัวหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เดือนที่ร้อนที่สุดเลยนะครับ เป็นเดือนที่เมษานะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 23 นะครับ เมษา 2567 นะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 40 องศานะครับ ผมต้องเสี่ยงครับ ตายคือตายครับ ไม่กล้าที่จะรดน้ำนะครับ ในเดือนนี้ครับ มันร้อนครับ อากาศ ข้างนอกนี่มันร้อนมากนะครับผม นะตอนนี้ก็คือปล่อยไปแล้วนะครับ คือต้องทำใจนะครับ ไม้กลางแจ้งต้องทำใจนะครับ ปลูกแบบกึ่งธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ แต่เขาอยู่ได้นะครับ ผมทึ่งตรงนี้เลยครับ ความทึ่งของผมครับ สังฆราชนะครับ มาริโอ เราจะซูมไปใกล้ๆนะครับ จะมีฝักติดด้วยนะครับ ออกดอก ไป 2-3 วันนะครับนี่ครับ ติดเมล็ดนะครับ เมล็ดก็ไม่ได้ นี่ครับเมล็ดก็ไม่ได้เก็บเลยนะครับ ของน้องนะครับ นี่ครับ ดูไอ้ตัวนี้ครับ ตัวย่น นี้ก็ ลายนี่ถือว่า จัดเหมือนกันนะครับ ดูลายย่นสวยเลยนะครับ มีตายครับ มีตายมีรอด ตัวนี้สมบูรณ์มาก นี่ก็เป็นสังฆราชนะครับ เขาก็อยู่ใน ตระกูลแอตโตนะฮะอันนี้ผมก็ นี่ก็เป็นพวกสังฆราชที่ว่าเป็นไม้ตลาดทั่วไปนะครับ ไม้25 บาทไม้ ทั่วไปที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับไปตลาดกระบองเพชรไปตลาด ซื้อต้นไม้กระบองเพชรแคคตัสก็จะเห็นไอ้พวกนี้นะครับไม้พวกตลาดพวกนี้นะครับ เป็นที่เราเห็นคุ้นตากันนะครับแต่ว่า เอามาปลูกลงกลางแจ้งนะครับ มันได้อีกอารมณ์หนึ่งแต่เราก็เสี่ยงนะครับ50-50ไม่ใช่ว่าไม่ตายนะครับตัวไหนรอดแล้วก็อยู่นะครับ ตัวไหนตายแล้วก็ ไม่ได้เสียดายนะครับแต่ว่าขอให้มีตัวรอดนะครับผมเผื่อไว้อยู่แล้วว่ามันต้องตายครับไม้พวกนี้ปลูกกึ่งธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ครับเพิ่งเอามาปลูกในเดือนเมษายนนะครับ พี่ๆเขาไม่มีพื้นที่ปลูกนะครับเพราะว่าเป็นไม้มีไม้ตำหนินะครับไม้สักถังทองนะครับไม้ตัวนี้เป็นไม้ตำหนิเขาเลยแบ่งให้ไม่ได้นี่ครับเอามาให้เฉยๆครับ นี่ก็รู้สึกว่าจะโดนแดดนะครับเผาครับ ก็รอลุ้นครับ ถ้าถังทองนี้มีความมั่นใจครับถ้าเผาได้แค่นี้ก็ถ้าไม่เยอะกว่านี้ก็ไม่เป็นไรถ้าขนาดนี้ก็ ถือว่าเป็นปกติของถังทองในเดือนที่จะปลูก เมษานะครับแต่ก็ไม่แนะนำเลยนะครับในการปลูกกลางแจ้งเดือนนี้ครับไม่แนะนำครับ นี่ครับดูครับ สังฆราช เป็นไม้ที่มีเสน่ห์นะครับไม้พวกนี้ครับ ถ้าเขาโตใหญ่ขึ้นมาเขาจะเป็นลำนะครับแต่มันช้ามาก เอาได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ให้มันมีดอกผมก็ดีใจแล้วครับไม่ได้หวังว่าให้มันเป็นลำเป็นเมตรเป็น50 60 ปี100 ปีนะครับขอให้มันมี ชีวิตอยู่แล้วก็มีดอกบานสะพรั่ง มาดูมันชื่นใจก็มีความสุขแล้วนะครับ ไม่ได้หวังว่าจะให้เป็นลำนะครับ ชุดนี้มาปลูกถือว่าสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ผิวของน้องเขา ดูก็ถือว่าสวยครับ สวยนะครับ ผิวน้องถือว่าโอเคเลยนะครับ แดดร้อยฝนร้อยครับ ไม้ตลาดบ้านเรานะครับ ลองผิดลองถูกนะครับไม่กล้าซื้อไม้ใหญ่ไม่กล้าที่จะ อะไรครับมันมีความเสี่ยงนะครับไม้ปลูกกลางแจ้งนะครับมันมีความเสี่ยงตลอดเวลานะครับ แต่นี้ก็คือถ้าผ่านเดือนนี้ไปได้โหดๆแบบนี้ก็คือ ก็ รู้สึกว่าดีใจเลยนะครับก็ผ่านไปแล้วครับเหมือนผ่านเดือนนี้ก็เหมือนผ่านไปปีนี้ครับ ปลูกกระบองเพชรกลางแจ้งโหดที่สุดก็คือเดือนนี้แหละครับ ไปไหนมาไหนก็เห็นนี่ครับไม้จะเป็นลักษณะนี้แหละปลูกกลางแจ้งนะครับ ไม้ปลูกกลางแจ้งเขาจะ โตช้าครับเพราะว่าหนึ่ง แดดมันร้อนนะครับคือเขาต้องควบคุมในน้ำในตัวเขาด้วยนะครับ ไม้เขาเรียกว่ามันจะหดตัวครับหดตัวลง นะครับไม้หดตัวลงแน่นอนครับไม้พวก อยู่กลางแจ้งครับ ตัวเขาก็จะกักเก็บน้ำไว้กินตอนนี้แหละครับช่วงนี้ครับ ต้นเล็กก็ทนหน่อยครับแต่ต้นใหญ่เขาก็พออยู่ได้ครับ ต้นใหญ่เขาก็มีน้ำในตัวเยอะ เขาก็อยู่ทนได้1 เดือน2 เดือน มากสุดผม ทดลองแล้วครับไม่ให้1 เดือนอยู่ได้ครับ แต่เดือนนี้ผมก็ มา จะเข้า จะสิ้นเดือนแล้วนะครับเขาก็อยู่ได้ แต่บางตัวนะครับบางตัวก็อยู่ไม่ได้ครับบางตัวก็ตาย อยู่ได้ก็ได้รอดก็รอดครับในเดือนนี้ครับเดือนหน้าแล้วอาจจะมีน้ำฝนมานะครับ ทนหน่อยนะครับผม น้องมาริโอน้องสังฆราชทนหน่อยนะครับทนให้อยู่ในเดือนนี้ให้ได้นะครับ แต่ดูอาการแล้ว เขาก็ ผิวพรรณดีครับสุขภาพดี นะครับดู นี้เรา จะมาทำความรู้จักกับมาริโอกลางแจ้งนะครับ จะได้รู้ว่า ไม้ตัวนี้ไม่ต้องสงสัยครับ เอาบอกตรงๆว่าโตช้ากว่าในกระถางที่เราไปปลูกในโรงเรือนนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีสารอาหารเขากินแต่น้ำนะเท่านั้นนะครับไม้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ดอกเขาออก เก่งนะครับ บอกเลยนะครับไม้กลางแจ้ง ถ้าเขาออกเก่งมากนะครับเก่งกว่าอยู่ในโรงเรือนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับไม้สังฆราชนะ ถ้าเป็นตัวสังฆราชจะออกเก่ง กว่าอยู่ในโรงเรือนนะครับ นี่ก็ เป็น เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาให้แม่ดูนะครับ แม่ๆพี่ๆดูครับนี่ครับ ย่นไม่ย่นอยู่ได้ครับ ถ้าเป็นของสังฆราช เป็นไม้เมล็ด ส่วนมากที่นี่ผมจะปลูกลงดินเป็นไม้เมล็ดทั้งครับ ส่วนมากเลยนะครับ แต่ก็มีไม้ชำก็มีนะครับ ครับถ้าพวกถังทองแบบเป็นโดนไหม้ๆแบบนี้เพิ่งมาปลูกเมษาครับพี่ๆเขาให้มาเขา เป็นไม้ที่มีตำหนิแล้วเขาไม่มีพื้นที่ปลูกเขาก็เลย มาให้ผมปลูกในตรงนี้ครับ ก็คือ ก็รอดก็โชคดีตายไปก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราก็ ปลูกในเดือนนี้มันเสี่ยงอยู่แล้วครับ นี่ก็ฝากไว้ เพียงเท่านี้ครับ ติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ครับ ความเจริญ เติบโตของไม้พวกนี้ผมจะรีวิวให้ถ่ายให้พี่แม่ๆดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะโตได้ขนาดไหนปีหน้าหรือว่า เดือนไหนแบบไหนยังไงพฤติกรรมแบบไหนตายหรือไม่ตายครับณตอนนี้ครับเขามีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็ มีความสมบูรณ์นะครับ ครับ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับซูมให้ดูนะครับแม่ๆนี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ สังฆราชมาริโอไม้ตลาดบ้านเรา นะครับเห็นทั่วไปในท้องตลาดนะครับไม้ แบบนี้นะครับ ก็ เอาเพียงเท่านี้นะครับ